สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เอาสาระเกี่ยวกับการทำ Google Form มาฝากทุกท่านนะครับ ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยทำ Google Form เป็นแล้วบ้างนะครับทำข้อสอบออนไลน์เป็นแล้วบ้าง แต่ว่าปัญหาที่เราเจอเหมือนกัน ผมก็เจอมาก่อนนะครับ เจอเหมือนกันก็คือว่า เรามีข้อสอบที่อยู่ใน Word อยู่แล้วเนี่ย แต่พอจะไปทำใน Google Form เนี่ยเราก็ต้องไปพิมพ์ใหม่อีก หรืออย่างเร็วขึ้นก็แค่ Copy ไปวาง ซึ่งมันก็ยังใช้เวลานานอยู่นะครับ โดยเฉพาะข้อสอบที่เป็น choice เป็นตัวเลือกเนี่ยนะครับ เราต้องไปคีย์ทีละตัวครับกขคงใช้เวลานานมาก แม้เราจะ Copy เข้าไปก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยหาวิธีที่เป็นทางออกที่มันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ฟรีด้วยมาฝากนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับก็มีดังนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเรามีไฟล์ที่เป็นไฟล์ Word นะครับ Microsoft เนี่ยนะครับอยู่แล้ว เราก็ถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่าเราพิมพ์เหมาะสมไหมให้เราดูที่ตัว ขึ้นมาดูที่ตัวพายตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเคาะ enter เนี่ยมันจะเป็นรูปพายนะครับแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ใช้ได้ครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะของการแบบเราเคาะ space bar ไปเรื่อยๆ จนมันข้ามบรรทัดอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างเงี้ยไม่เหมาะสมนะครับ เป็นกขอที่กดแท็บอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ต้อง enter มาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขอจัดใหม่นิดนึงนะครับ ให้มันเป็น enter อย่างเงี้ยนะครับ enter มาอย่างนี้แล้วก็ข้อต่อมาก็เหมือนกันครับจัด enter ทีนี้พอเราได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราจะทำในลำดับต่อไปนะครับ เราก็มาใส่ bullet ให้นะครับ bullet คืออยู่ตรงนี้นะครับ ใส่เป็นตัวกลมๆแบบนี้ให้ ก็ใส่กับตัวเลือกนะครับ ทุกข้อเลย ใส่ bullet ประมาณนี้ครับ ใส่ bullet เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนข้อนะครับ ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าข้อเนี่ย เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะสุ่มข้อเนี่ย มันจะมีตัวเลขติดไปด้วยครับ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเราก็เซฟครับ แล้วก็เซฟไฟล์นี้ไว้ เป็นไฟล์ใหม่ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะไปที่ Google นะครับ เราจะไปที่ Google ของเรานะครับ แบบนี้ แล้วก็เข้ามาตรง Google App ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Google Drive ครับเราเข้ามาที่ Google Drive แล้วสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเรามาสร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บไฟล์เมื่อกี้นะครับ เราก็มาที่ใหม่ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ แล้วก็พิมพ์ชื่อครับ ผมจะตั้งชื่อว่า word to doc แล้วกันนะครับ word to doc ให้เอาเป็นชื่อใหม่แล้วกัน ข้อสอบแล้วกันนะครับ ข้อสอบคณิตศาสตร์ พื้นฐานนะครับโอเค ข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับสร้าง แล้วผมก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่สร้างเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอาไฟล์นะครับที่สร้างเมื่อกี้นะครับเอามาวางไว้ ลากมาวางที่ Google Doc นั่นที่ตัว Google Drive นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เปิดไฟล์ที่เราลากเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ไฟล์ก็จะถูกดาวน์โหลดไปเปิดใน Google Doc นะครับ ทีนี้ไฟล์ที่เปิดใน Google Doc เนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ตรงนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงกับตัวที่เราทำไว้ ในตัว Word นะครับเราสังเกตว่านามสกุลยังเป็น Doc อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ จะทำการ เปลี่ยนแปลงให้เป็น ไฟล์ Google Doc แล้วก็เข้ามาที่ไฟล์ครับแล้วก็บันทึกเป็น Google เอกสารนะครับตรงนี้ หรือว่า Save as Google Doc นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ใหม่นะครับซึ่งหน้าตาเหมือนกันกับไฟล์เดิมนะครับแต่ว่าคนละนามสกุลกันจะไม่มีคำว่า doc ตรงนี้ละ ทีนี้เราได้ไฟล์ที่เอามาจาก Google Word มาจาก Microsoft Word แล้วนะครับเราก็จะมาทำให้เป็น Google Form นะครับ เราก็จะเข้ามาที่ส่วนเสริมตรงนี้ครับส่วนเสริมแล้วก็ดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับ ส่วนเสริมที่เราจะใช้นี่ชื่อว่า doc to form นะครับ doc doc นะครับ to แล้วก็ form doc to form นะครับ แล้วเราก็คลิกมาที่ doc to form ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วมีตัวส่วนเสริมที่ในตัว add-on เนี่ยนะครับที่แปลงจาก doc ไปเป็น form อยู่หลายตัวอยู่นะครับแต่ว่าผมเห็นตัวนี้มันเป็นตัวที่ฟรีนะครับแล้วก็ใช้งานได้ไม่ยากก็เลยเอามาแนะนำนะครับ เราก็มาติดตั้งตรงนี้ครับ แล้วก็กดต่อไปครับ แล้วก็เลือกบัญชีที่เราต้องการใช้งาน แล้วก็กดอนุญาตนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ กดเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็กดปิดตรงนี้ เราจะเริ่มใช้งานตัว add-on ตัวนี้นะครับตัวส่วนเสริมตัวนี้โดยการคลิกมาที่ส่วนเสริมแล้วก็ doc to form แล้วก็ create form from doc นะครับ เราก็จะเจอแท็บนะครับแท็บบาร์ข้างๆเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างคำถามได้เลยโดยที่ ตรงข้างบนเนี่ยนะครับตรง option เนี่ย เขาจะให้เรา collect username ไหมก็คือให้รวบรวมตัว username ไหมเราก็ไม่ต้องนะครับ ให้ถามชื่อผู้สอบไหมนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปปรับแต่งนะผมยังไม่เลือกอะไรข้างบนนะครับ ผมจะมาเน้นตรงที่การทำคำถามแล้วกันนะครับก็ ข้อแรกเนาะ question 1 ก็คือข้อถามข้อที่1เนี่ยเราก็ไฮไลท์ตรงนี้นะครับ ไฮไลท์ข้อคำถามแล้วก็มา use selected text นะครับได้แล้วครับคำถามมาแล้วต่อไป ตัวรูปแบบของคำตอบเราจะเอาแบบไหนครับ อย่างข้อสอบที่เป็นหลายตัวเลือกเนี่ยเราก็เป็น multiple choice นะครับแบบนี้ แล้วเราก็มา มาคลิกไฮไลท์ตรงนี้นะครับ Copy แต่เราเห็นว่ามันจะมีแบบมีกอไก่หายไปเนาะเราต้องการจะลบตรงนี้นะครับ เราก็ลบ ขอไข่ทิ้งก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็แก้ไป แล้วก็ Copy ครับไฮไลท์ตรงนี้ แล้วก็ คัดลอกครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ วาง เสร็จแล้วครับ1ข้อ ข้อต่อไปครับเราจะเพิ่มคำถามแล้วก็มา add question ตรงนี้ครับ ข้อที่ 2 ข้อที่2เนี่ยเราก็มาไฮไลท์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มา use selected text นะครับ แล้วก็ตรง คำตอบก็ multiple choice เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาไฮไลท์ นะครับ copy นะครับ คัดลอก แล้วก็มาวาง นะครับ มันเป็นแค่การคัดลอกวางครับ มันจะไม่ได้ยากมาก เราก็เพิ่มคำถามข้อที่ 3 นะครับ คำถามข้อที่ 3 ก็เหมือนเดิมครับ เราก็คัดลอก นะครับ ไฮไลท์แล้วก็มา use selected text ตรงนี้ แล้วก็คำถามก็เป็น multiple choice แล้วก็มา ตรงนี้นะครับ ลบกอไก่ขอไข่ออกก่อน แล้วก็คัดลอกครับ แล้วก็ วาง นะครับ แล้วก็ข้อที่ 4 ก็ทำเหมือนกันครับ ไฮไลท์คำถาม แล้วก็ use selected text นะครับ แล้วก็มาเลือก multiple choice แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ ลบ ไอ้ตรงลบกขคงเนี่ยเราจะต้องลบตั้งแต่อยู่ที่Word ก็ได้ หรือเราไม่ลบก็ได้นะครับ เราไม่ลบก็ได้ เราจะคงไว้กขคงเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้คิดว่าจะไปสุ่มสลับตัวเลือกสลับคำถามเนี่ยเราไม่ต้องก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการสุ่มแบบ สุ่มคำถามแล้วก็ สลับคำถามและสลับตัวเลือกได้เนี่ยเราก็ลบออกไปเลยก็ได้ครับ เรียบร้อยแล้วก็เหลือข้อสุดท้ายครับ add question เราก็มาตรง highlight นะครับ แล้วก็ add selected text แล้วก็มาเป็น multiple choice แล้วก็ highlight นะครับ แล้วก็คัดลอก วาง ทำเหมือนกันทุกข้อครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้แหละครับ step ไม่ยากเลยนะครับ เราก็มากด create form ตรงนี้นะครับ เขาก็จะใช้เวลาในการ create form แป๊บหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยครับ มีคำว่า success ขึ้น เราก็ดูแบบฟอร์มได้เลยครับ คลิกที่ view form Google Form ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เรา Copy มาจากตัวเมื่อกี้ ทีนี้มันจะมีส่วนเกินมาบ้างนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็มาลบออกตัวเลือกที่มันเกินมานะ มีบางข้อที่เกินมาอย่างเงี้ยเราก็ลบออกไปนะครับ แค่นี้เราก็ได้ ข้อสอบนะครับจากข้อสอบ Word เดิมแล้วนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเราสามารถที่จะสร้างโดยใช้ตัวส่วนเสริมทีนี้ รายละเอียดส่วนอื่นที่เราจะเพิ่มขึ้นมาเช่น ชื่อผู้เข้าสอบห้องสอบ นะครับ ชั้นเรียนอะไรพวกนี้เราก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ตัว ลิงก์ที่สอนเกี่ยวกับการทำข้อสอบอัตโนมัติไว้ให้นะครับ แล้วก็ แบบการ ทำข้อสอบที่สามารถที่จะตรวจคำตอบให้เราอัตโนมัติ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ข้างบน แล้วก็ไว้ที่ท้ายวิดีโอนะครับ ให้ทุกท่านสามารถเข้าไปต่อยอดเข้าไปศึกษา ย้อนหลังหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ คิดว่า ตัว วิธีการที่ผมเอามาให้มาแนะนำเนี่ยน่าจะช่วยให้หลาย ๆ ท่านที่มีข้อสอบอยู่แล้ว สามารถที่จะทำตัวข้อสอบบน Google Form ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปสาระอื่นๆ อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหา เทคนิคในการใช้ Google Form หรือว่าการใช้แอปอื่นๆมาฝากอีกนะครับ ผมสวัสดีครับ